สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กก็จะมาทำกับข้าวอีกเช่นเคยนะคะเมนูในวันนี้ก็คือป่นมะเขือค่ะ
เม
ใส่กะทิตั้งน้ำกะทิเลยนะคะ แล้วก็เอามะเขือที่เราตำใส่ลงไปเลยนะคะ รวมกับปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็มนี่ต้องสับให้ละเอียดเลยนะคะ บ้านตัวเล็กเขาจะใส่ปลาทูเค็มแทนปลาร้านะคะ มันก็นัวเหมือนปลาร้านั่นแหละค่ะ เมนูนี้ก็เป็นหน้าที่ของแม่นะคะ แล้วก็ปรุงรสใส่ผงชูรสลงไปค่ะ เกลือเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รสดีอร่อยสุดๆเลย ขาดไม่ได้เลยเนาะใส่แทบทุกเมนูเลย คนไปเลยค่ะให้มันเข้ากัน แล้วก็ปิดฝารอสุกนะคะ บรรยากาศวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ อากาศดีๆ แล้วเราก็มาใส่ใบแมงลักต้นหอมผักชีเลยนะคะ คนๆไปเลยค่ะ อยากบอกว่าตอนนี้หอมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาป่นมะเขือของเราค่ะ น่ากินมาก ต่อไปแม่ก็จะทำการชิมแล้วนะคะ อร่อยไม่อร่อยก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ แต่แม่บอกว่าแค่นี้แหละอร่อยแล้ว ปิดฝาไว้เลย ดูสิคะตุ๊กตุ๋ยหยอกกันกับหมาวัดค่ะน่ารักดีค่ะ หมาวัดพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ มันไม่มีขนค่ะ มาหากันทุกวันเลยค่ะ เมนูต่อไปตัวเล็กจะไปทำลาบหน่อไม้นะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปคล้ายๆลาบหมูนั่นแหละค่ะ รสชาติมันก็จะเหมือนกันแค่เปลี่ยนจากหมูเป็นหน่อไม้ แม่บอกว่าหอมอย่างกับส้มตำเลย ตัวเล็กก็ว่ามันหอมๆนะคะ ผักที่จะใส่ก็มีต้นหอมผักชี ใบสาระแหน่นะคะ เออ ลืมไปมีผักชีใบเลื่อยด้วยค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลเลยค่ะตอนนี้ มาจ้ามากินด้วยกันจ้า เดี๋ยวตัวเล็กจะเอาไปให้แม่ชิมดูก่อนนะคะ ถ้าอร่อยแล้วตัวเล็กก็จะเก็บไว้เนาะ ดูนะคะแม่จะบอกว่ายังไง ฝีมือตัวเล็กเองมันต้องอร่อยเลยนะ สรุปแล้วแม่บอกอร่อยค่ะพานส่วนเด็กๆตัวเล็กต้มไข่ให้นะคะ วันนี้กินไข่ต้มค่ะ พอกินข้าวอิ่มกันแล้วนะคะ เราก็มานั่งดู YouTube ค่ะ เด็กๆบอกว่าอยากดูช้างก้านกล้วยค่ะ ก็เลยเปิดให้ดู น้องนาทีหัวเราะชอบใจใหญ่เลยค่ะ ดูกันใจจดใจจ่อมากๆเลย